สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เล่นน้ำนะคะ พ่อกับแม่ไม่ว่างนะคะ ไปธุระนะคะ เดี๋ยวรอพี่ชายมา อาบน้ำรอพี่ชายนะครับ วันนี้ให้พี่ชายกับพี่สาวเฝ้านะคะ วันนี้ วันนี้ผมไม่มีเรียนนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปกินผลไม้ที่ซุ้มเขียวนะครับ วันนี้อาบน้ำอยู่บ้าน โอ้โห ไม่ได้เล่นน้ำนานเลยเนี่ย ชอบไหมครับชู ดูท่าทางแล้วคงจะชอบนะคะ โอ้โห จะไปไหนเนี่ย จะไปไหน มีความสุขเนาะนอนอาบน้ำ คือมีความสุขแท้ เอาหมุนรอบเลยลูก หมุนหมุนหมุน หมุนวนไป หมุนวนไป เออ เบาๆนะ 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 ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอ้ย นอนท่ากบด้วย มีท่ากบด้วยค่ะ มีท่ากบ โอ้โห กบยักษ์หรือว่าอึ่งยักษ์เนี่ย สวัสดีค่ะ คุณปราณี <laughs> ดูท้องค่ะ ดูท้อง สุดยอดค่ะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ เบาลูกเบา โอ้ย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอาบน้ำเนี่ย วันนี้บรรยากาศเย็นสบายนะคะ แดด แดดจัดแต่ก็ลมเย็นดีนะคะ ชู ลุกขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่าหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสอง โอ้โห นอนแบบมีความสุขค่ะ ไม่ได้สนใจใครนะคะ น้องชู นอนเล่นแบบชิวๆค่ะ ชิวๆ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ โอ้ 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 คงจะสะอาดนะคะ อาบน้ำแบบนี้ สะอาดบ่นอ สะอาดบ่นอ เอาลุกขึ้นไม่ได้แล้ว วันนี้พี่สาวกับพี่ชายมาเฝ้าน้องนะคะวันนี้ <laughs> ชอบค่ะ ชอบ ชูชอบเล่นน้ำ เพราะว่ามันเย็นดีครับ เย็นสดชื่นเลยครับ ถูขี้ไคลด้วยถูขี้ไคลด้วย ขัดงาให้ขาวๆหน่อย ขัดงาให้ขาวๆหน่อยพ่อ อืม ห้ามหนีอีกนะห้ามหนีอีกนะ วันนี้จะหนีเข้าป่าไหมวันนี้ มานี่มานี่มานี่ ชู ชูมานี่ครับมานี่ โดนน้ำแล้วก็คันนะคะไปหาที่ถูก่อน ทางนี้ลูกทางนี้มันร้อน สงสัยอะไรเนาะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก็เอาหัวออกมาไม่ได้เดี๋ยวก็ติดนะเนี่ยติดนะ ไม่ดูหัวเจ้าของเลยว่าหัวโต นี่ค่ะจะเข้า เออ อยากกินแล้วอยากกินแล้ว ก็ผมอยากกินนี่ <laughs> คันค่ะคัน ก็มันคันน่ะ เอาเลย เน็ตหลุดอีก เน็ตคือหมุนนอเน็ต โอ้โห เสียงดังมากค่ะเสียงดังมาก ใครตดเอ่ย ระวังหัวนะครับระวังหัวนะ กินค่ะเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะครับน้องชู ขนาดถูต้นไม้ชูก็ยังกินได้นะคะน้องชู โอ้หมุนเลยลูกหมุนเลยหมุนรอบทิศทางเลยลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยครับ
ขอกินขอกิน อยากกินแล้วอยากกินแล้ว สวัสดีคุณวาริค่ะ วันนี้ไม่ได้เที่ยวไหนนะคะพ่อกับแม่ไปเที่ยวค่ะวันนี้มีธุระอยู่ที่บ้านค่ะ <laughs> โอ้โหดูค่ะดูคันมากเลย วันนี้ไม่มีกิจกรรมครับ
นี่จะให้พี่สาวกับ พี่สาวมายุ่งกับพี่สาว
วันนี้พี่สาวมาเฝ้าน้องชูนะคะพ่อกับแม่ไปทำธุระนะคะ
จ้างพี่สาวยี่สิบบาท
<laughs>
เรื่องมันปั่นนะ
หนูไม่ได้เป็นแม่
เอ มีพี่เลี้ยงใหม่นะคะวันนี้พี่เลี้ยงใหม่
ตาแกกับ
มาดูว่าชูจะอยู่ได้ไหม รอพี่ชายกลับมานะครับน้องชู
มาไง
มาแล้วแต่มายังไม่ถึงระวังตูดด้วยนะครับตูด ตูดใหญ่ๆนี่นะเดี๋ยวก็ติดดอกขานี่ เดี๋ยวก็เอาขาออกมาไม่ได้ โอ้โห อ๋อสบายเลยลูกตามสบายเลยครับ
คุยกันให้ เออ
ผูกไว้กับต้นไม้ใหญ่นี่เลยพ่อ
เออ ได้แล้ว ละลาง พวกเก้าครั้งอ่ะ ที่ว่าพวกเราที่โค้ง
ค่ะ
เฮ้ยจงตรงให้ ចង់ឲ្យវិញវិញ
เดี๋ยว
ชูครับ
เก็บตัวมุนเก็บ
ชูครับ
เตาเอาเอาเก็บจางนี่
โอ้โอ้โอ้ทั้งกินทั้งเล่นไปด้วยกันเลยครับ
เป็นแก้ว
ไปไหนลูกมานี่มานี่
อ่ะเรียกเก็บจาง
เล่นเล่นไปเดี๋ยวก็หนีไปอีก
เรียกไปเลย
ระวังขานะลูกระวังขา เย่เย่เย่
เก็บจางนะ
อือหือ วันนี้อยู่บ้านชิวๆครับไปได้ไปโรงเรียนนะครับอะไรเข้าหูเนาะพ่อ คือยายแต่หูแท้
ត្រូវឯងមុនដល់ខាងទេ ដោះពីពីមួយទេគីសួរបាន
น้ำเข้าหูตี น้ำเข้าหูบอ
หยุดทางแล้ว
ដងទឹកអស់
โอ้ย
กอดต้นไม้เลยครับกอดต้นไม้เลย โอ้โหพิง หาที่พิงค่ะหาที่พิง ระวังขาเด้อลูกเดี๋ยวขาติดนะ สวัสดีค่ะ
สองตัวนี้เลย มา
ธนพัฒน์ใช่ไหมคะ
มา
อ่านถูกบ่เนาะผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ
มา
ไม่ใช่นักประพัฒน์
ธนพัฒน์ เอายาวอีกพ่อเอายาวอีก เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับเจ้าชู สวัสดีค่ะ อยากให้คุณชูคลิปหนึ่งในห้าคลิป ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ สี่ขวบค่ะ วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ก็จะห้าขวบค่ะ น้องเกิดวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ สี่ขวบกว่าแล้ว เบาๆลูกเบาๆ เอ๊ะ ติดเล่นโคลนแล้วนะคะ ขอบคุณครับ วันนี้ต้องผูกไว้ข้างนอกก่อนนะคะ ต้องรอร่มอยู่นี่ค่ะ ร่มต้นไม้นะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อแม่ไม่อยู่นะคะ ต้องอยู่กับพี่สาวกับพี่ชายนะคะ วันนี้ ค่ะ พ่อของน้องก็พ่อสีดองเงินนะคะ โอ้โห เล่นน้ำ เอาลูกเบา เอาแล้ว เอาแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว โอ้โห น้องชู มีนอนท่ากบด้วยค่ะ มีนั่งท่ากบ อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว ไงแล้วไง ลุกขึ้นได้ไหมเนี่ย ครับผม เบาๆครับ เบาๆ <laughs> อืออือ สวัสดีค่ะ คุณแม่นารัตน์ น้องชู เริ่มหมดแล้ว วันหยุดนะครับวันนี้วันหยุด ค่ะ วันนี้ออกมารับแสงแดดนะคะวันนี้ กินอะไรลูก เคี้ยวอะไรอยู่เนาะน้องชู โอ้โห หุยหุย แน่แน่แน่ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เลยมารับแสงเออ ชูครับ เลอะแม่หมดแล้วแม่จะไปธุระด้วย เบาๆลูกเบาๆต้องต้องแอบนะคะต้องหลบนะคะนี่ ไม่งั้นเลอะหมดเลย โอ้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 เอ้ย โอ้ขนาดหลบใต้ต้นไม้แล้วนะ แกล้งแม่ตัวนี้นูแกล้งแม่ตัวนี้ อย่ามาแกล้งแม่นะ โอ้โหน้องชูเล่นแบบสุดยอดเลยค่ะเล่น คือมาส้นเทนอ เอาแล้วนอนลงแล้วค่ะนอนลงแล้ว โอ้โหดูท้องค่ะดูท้อง ไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวงากระเด็น นี่ค่ะวันนี้ไม่มีกิจกรรมนะคะผมก็เลยสนุกเลยครับ เอาที่สบายใจเลยลูกอืออือ แน่แน่แน่ ค่ะ ชอบมากเลยค่ะชอบ ดูเบาๆลูกเบาๆ น้องชู <laughs> โอ้เนาะ <laughs> มีความสุขนะคะมีความสุข กินอิ่มนอนหลับโอ้มีท่านั่งด้วย นั่งโชว์ด้วยค่ะตีลังกาอีกค่ะตีลังกาเลยลูก โอ้โห ได้ไหมนี่ลุกได้ไหมนี่ สุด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 ค่ะ ไหนคะ โอ้ <laughs> เตรียมหลบค่ะ แม่เตรียมหลบเลยค่ะ มานี่มานี่ ทั้งเตะทั้งเวียง เอาลูกเอา เอาเลย เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับ ชู เต็มเต็มค่ะ แม่จะไปธุระเต็มเต็มเลยค่ะ โอ้โห น้องชู ทำได้นะคะ น้องชู มีทุกท่านะคะ มีทุกท่าเลยนะครับ เล่นแบบว่า ท่านั่งกบก็มีนะครับ ค่ะ หนึ่งไลค์ของท่านก็คือหนึ่งกำลังใจของท่านนะคะ น้องชูครับ โอ้โห มีท่านั่งด้วยค่ะ โอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ย เบาๆลูกเบาๆ เจ้าอึ่ง เจ้าอึ่ง อึ่งยักษ์หรือว่ากบยักษ์คะนี่ เอา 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 อุ้ย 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 <laughs> ตีลังกาเลยลูก <laughs> อากาศเย็นสบายเลยค่ะ แอบฟังอยู่ค่ะ แอบฟังอยู่ เพราะว่าแม่นินทาอะไรเขา แม่นินทาอะไรครับ โอ้โห ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ท่อประปาแตกแล้ว ตอนนี้ก็ยังรอพี่ชายอยู่นะคะ วันนี้ขายผลไม้ขายค่ะ ประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ พ่อกับแม่ต้องไปธุระก่อนค่ะ ไปงานขาวดำนะคะ วันนี้พี่ชายกับน้องสาว มาเฝ้าน้องชูนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ชายพี่สาวนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีลังกายแล้วค่ะ โชว์เอาลูกเอา เอาเลย เอาเลย ดูท่าทางคงไม่เหงานะครับ เอาน้ำอีกไหม
ยายกินชาวบ้าน
เอาน้ำอีกไหมครับ <laughs> หนีเลยค่ะหนีเลยค่ะ อ่ะจุ๊บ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ครับนี่โอ้ชื่นความสุขนะคะ ความสุข
ทอดมัน
<laughs> ท้องจีแตกบ่นี่ ท้องจีแตกไหมนี่ค่ะ มาดูท้องข้างๆนะคะ โอ้โห ค่ะก็ชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์ของท่านก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ น้องชู ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ